หอยทอดเท็กซัสค่ะรุ่นที่สามค่ะไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ไม่กรอบเป็นแป้งนุ่มแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรไม่ได้ใช้ชูรสไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็มีเป็นสองอย่างค่ะสองอย่างคือหอยนางรมกับหอยแมลงภู่รวมแล้วก็มีเป็นออส่วนเป็นหอยนางรมทำแบบนิ่มขนมผักกาดจุดเด่นคือของเราทำเองนึ่งเอง อยู่มานานแล้วก็เหมือนกับรุ่นสู่รุ่นปากต่อปากค่ะพ่อแม่เขาทานก็ลูกก็มาทานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้อมนะคะเป็นเจ้าของร้านหอยทอดเท็กซัสค่ะรุ่นที่สามค่ะ ก็ขายหอยทอดตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่อากงอาม่าขายมาแล้วก็เป็นอาโกแล้วก็มาอีกทอดหนึ่งจนถึงเราค่ะไม่เปลี่ยนค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างปากซอยตรงนี้เป็นเท็กซัสเก่าค่ะเป็นโรงหนังเก่าสมัยก่อนก็เลยเรียกกันมาแบบนี้ตลอด ก็ขายดีก็ตั้งแต่แรกๆเลย <laughs> ก็อากงมาก็ขายดีก็เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่มานานแล้วก็เหมือนกับรุ่นสู่รุ่นปากต่อปากค่ะพ่อแม่เขาทานก็ลูกก็มาทานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ไม่กรอบเป็นแป้งนุ่มแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรไม่ได้ใช้ชูรสไม่ได้ใช้อะไรเลยแป้งที่นุ่มไม่เหมือนใครที่อื่นเขาจะกรอบแต่ของเราไม่ได้กรอบ มีหอยแมงภู่ทอดหอยนางรมทอดออส่วนสองอย่างแล้วก็ขนมผักกาดค่ะถ้าเป็นหอยก็จะเป็นออส่วนแล้วก็ขนมผักกาดเพราะว่าขนมผักกาดของเราทำเองนึ่งเองค่ะ ก็มีเป็นสองอย่างค่ะสองอย่างคือหอยนางรมกับหอยแมงภู่รวมกันหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะแล้วก็มีเป็นออส่วนเป็นหอยนางรมทำแบบนิ่มนุ่มเลยค่ะจานละเก้าสิบบาทค่ะขนมผักกาดจุดเด่นคือของเราทำเองนึ่งเองทำมาจากใช้เท้าค่ะเราเอาใช้เท้ามาใส่แล้วมานึ่งนึ่งแล้วก็ค่อยมาผัดจานละห้าสิบบาทค่ะขนมผักกาดก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าบางคนไม่เคยทานก็จะสองอย่างรวมกันเลยเป็นสองหอยรวมกันในจานเดียว ทั้งหอยแมลงภู่หอยนางรมวันละประมาณสิบโลค่ะก็ยี่สิบโลได้ค่ะแตกต่างที่แป้งค่ะแป้งของเราจะนุ่มแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยไม่ใช้ชูรสไม่ใส่น้ำมันหอยไม่ใส่อะไรเป็นธรรมชาติอะค่ะ ลูกค้าก็จะบอกว่าเป็นที่แป้งไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาจะกรอบของเราจะนุ่มหอยเราจะใหม่สดทุกวันแล้วก็ตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่หอยแมงภู่เจ็ดสิบหอยนางรมเก้าสิบค่ะสองอย่างรวมกันหนึ่งร้อยสามสิบผู้สูงวัยหน่อยเราจะชอบทานประมาณนี้ค่ะ ฝากร้านหอยทอดเท็กซัสเยาวราชรุ่นที่สามด้วยนะคะตั้งอยู่ที่เยาวราชซอยสองค่ะเปิด สิบโมงเช้าถึง สามโมงครึ่งค่ะไม่มีวันหยุดเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ค่ะลองมาชิมดูได้นะคะแป้งนุ่มค่ะ